มาดูเรื่องของความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้างค่ะ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดที่วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กต่อตั้งทนาย ฟ้องทนายตั้มษิทราในข้อหาหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาท ยืนยันว่าจะไม่มีการไกลเกลี่ยและไม่มีการยอมความหรือถอนฟ้องใดๆค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวทีมทนายของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ว่าได้นะคะ ทีมทนายของบิ๊กต่อเนี่ยก็จะมีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีออกสื่อบ่อยนะคะ พร้อมด้วยคุณสิริพงษ์พงษ์พันธ์สุข อดีตอัยการศาลสูงภาคหนึ่งในฐานะหัวหน้าชุดทนายความของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งสองท่านวันนี้เดินทางมายื่นฟ้องนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ โดยเบื้องต้นศาลรับไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะเดินทางมาไต่สวนมูลฟ้องนัดแรกด้วยตัวเองค่ะ โดยมองว่าการที่ทนายตั้มออกมาพูดเรื่องดังกล่าว ถือเป็นประโยชน์ที่จะทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงในชั้นศาล แต่ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดจริง ก็ยินดีจะรับผิดชอบตามกระบวนการยุติธรรม นอกจากนั้นยังยินดีที่จะเข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงตามกระบวนการ หลังจากที่ทนายตั้มไปยื่นเรื่องต่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ยินดีจะให้ข้อมูลกับชุดตรวจสอบของนายกรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนการฟ้องร้องครั้งนี้ทีมทนายบอกนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการฟ้องร้องเพื่อนำไปสู่การพูดคุยหรือไกล่เกลี่ยนอกรอบ จะไม่มีการไกล่เกลี่ยใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น นอกจากจะฟ้องร้องคดีอาญาแล้ว จะฟ้องร้องในคดีแพ่ง เรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 5 ล้านบาทด้วย คุณสิริพงษ์ทนายความค่ะ บอกว่าหลักฐานเรื่องเส้นทางการเงินที่ทนายตั้มเอามาเปิดเผยออกสื่อนั้น ตรวจสอบพบว่าเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบ มีการใช้ตำรวจ เจ้าหน้าที่เขต และเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ไปล้วงข้อมูลส่วนตัวทะเบียนราษฎร์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและครอบครัว ซึ่งมีข้อมูลว่าไปเจาะข้อมูลของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถึง 20 ครั้ง ไปเจาะข้อมูลของภรรยาบิ๊กต่อท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยอีก 40 ครั้ง แล้วก็ไปเจาะข้อมูลของพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งในปัจจุบันท่านก็คือรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นอกจากนั้นยังมีการไปเจาะข้อมูลของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านอื่นๆด้วยทำมาตั้งแต่ช่วงปี 2566 ถึง 2567 จึงเชื่อว่าเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำงานกันเป็นขบวนการ เพื่อให้ได้ข้อมูลเหล่านี้มาค่ะ
สองคนนี้จริงๆก็อยู่คนละขั้วคนละฝั่งกันอยู่แล้วนะฮะทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะไม่ค่อยกินเส้นกันอยู่นะฮะทนายเดชาออกมาฟันธงฉับเลยบอกว่าสงครามตัวแทน นะฮะ